หนาวๆแบบนี้ผมไม่อาบน้ำผมยานผมสักแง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 กถ้าใครจะอาบก็อาบไปเลยถ้าหากว่าคุณอยากได้สมอเลหนาวๆแบบนี้ผมขอ bye bye เพราะว่าผมนั้นยังไม่อยากตายอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำหนาวๆแบบนี้ผมไม่อาบน้ำผมยานผมสักแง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 กถ้าใครจะอาบก็อาบไปเลยถ้าหากว่าคุณอยากได้สมอเลหนาวๆแบบนี้ผมขอ bye bye เพราะว่าผมนั้นยังไม่อยากตายอย่าเอาชี
ตำบักหุ่งตำบักแตงนี่ก็สิได้เฮ็ดรสรสเบาๆลงบ่จัดคือเก่าบ่ใส่ปลาแดกแป้งนัวบึ้มๆคือเก่าเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของอายุขึ้นหลักสี่สิบมานี่ <coughs> อิหยังกะก็บ่ดีปานใดนี่พี่น้องนี่ก็หัวเข่านี่คือกันนี่หัวเข่าข้างขวาเนี่ย เวลาบ่เป็นนั่งกดตะหมาดโดนๆจังซี่ เราเวลายื่นออกสิป๊าดขาขาขวานี่ปวดแฮงนี่ อ๋อพี่น้อง ตำบักหุ่งตำบักแตงนี่ก็สิได้เฮ็ดรสรสเบาๆลงบ่จัดคือเก่าบ่ใส่ปลาแดกแป้งนัวบึ้มๆคือเก่าเนาะ อืม เพราะไปที่ไหนที่อย่างเลย